ต่อไปแบบฝึกหัด แปดจุดเก้า หน้า แปดสิบห้า นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ เมื่อกำหนดพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ข้อที่สามนะคะ วงล้อที่มีความยาวรอบรูป สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดหก เซนติเมตร เมื่อแบ่งพื้นที่ของวงล้อออกเป็นแปดส่วน ส่วนละเท่าๆกัน แต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าใด วิธีทำนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ จะได้ว่า ความยาวรอบวงนะคะ สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดหก เท่ากับ สอง คูณพาย พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร เราก็จะได้ว่า r เท่ากับ สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดหก หารด้วย สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ ได้ หกจุดสองแปด ก็จะได้เป็น สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดหก หารด้วย หกจุดสองแปด ได้เท่ากับ สี่สิบสอง ดังนั้นวงล้อมีรัศมียาว สี่สิบสอง เซนติเมตร ต่อไปนะคะ เราจะหาพื้นที่ของวงกลม พื้นที่ของวงกลมเท่ากับ พาย อาร์ ยกกำลังสอง แสดงว่าวงล้อมีพื้นที่ พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย r r คือ สี่สิบสอง นะคะ คูณ สี่สิบสอง สองตัว สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สี่สิบสอง คูณ สี่สิบสอง ได้เท่ากับ ห้าพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดเก้าหก หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ต่อไปนะคะ โจทย์บอกว่าแบ่งพื้นที่ของวงล้อออกเป็นแปดส่วน ส่วนละเท่าๆกัน ถ้าเราจะหาพื้นที่ของแต่ละส่วนนะคะ เราก็จะนำ ห้าพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดเก้าหก หารด้วย แปด ดังนั้น เมื่อแบ่งพื้นที่ของวงล้อ ออกเป็นแปดส่วน ส่วนละเท่าๆกัน แต่ละส่วนมีพื้นที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบแปด จุดเก้าหก หารแปด ได้เท่ากับ หกร้อยเก้าสิบสอง จุดสามเจ็ด ตารางเซนติเมตร คำตอบก็คือ หกร้อยเก้าสิบสองจุดสามเจ็ด ตารางเซนติเมตร ต่อไปข้อสี่ค่ะ ไก่ต้องการทำผ้ารองแก้วเป็นวงกลม โดยให้เส้นผ่านศูนย์กลางยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้ว สี่ เซนติเมตร และกุ้นขอบโดยรอบ ถ้าก้นแก้วมีพื้นที่ ยี่สิบแปดจุดสองหก ตารางเซนติเมตร ไก่จะต้องใช้ผ้ากุ้นยาวอย่างน้อยเท่าใด ในข้อนี้นะคะ โจทย์ให้หาความยาวของผ้ากุ้น ซึ่งก็คือความยาวรอบรูปนะคะ ของผ้ารองแก้วที่เป็นวงกลม โดยบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของผ้ารองแก้ว จะต้องยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้ว สี่ เซนติเมตร และบอกพื้นที่ของก้นแก้วมานะคะ ยี่สิบแปดจุดสองหก ตารางเซนติเมตร วิธีทำนะคะ ขั้นแรกนะคะ หารัศมีของก้นแก้วนะคะ โดยหาจากพื้นที่ของวงกลมเท่ากับ พาย อาร์ ยกกำลังสอง โดยก้นแก้วนะคะ เราทราบว่ามีพื้นที่ ยี่สิบแปดจุดสองหก ตารางเซนติเมตร ก็จะได้เป็น ยี่สิบแปดจุดสองหก เท่ากับ พาย อาร์ ยกกำลังสอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย r คูณด้วย r นะคะ จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร เราก็จะได้ว่า r คูณ r เท่ากับ ยี่สิบแแปดจุดสองหก หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ซึ่งเท่ากับ เก้า ก็จะได้เป็น r คูณ r เท่ากับ เก้า จำนวนที่เหมือนกัน สอง ตัว คูณกันแล้วได้ เก้า นะคะ ก็คือ สาม เนื่องจาก สาม คูณ สาม ได้ เก้า เราก็จะได้ว่า r คูณ r เท่ากับ สาม คูณ สาม แสดงว่า r เท่ากับ สาม ซึ่งก็คือรัศมีของก้นแก้วนะคะ ดังนั้น รัศมีของก้นแก้วยาว สาม เซนติเมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สอง คูณ สาม เท่ากับ หก เซนติเมตร เราก็จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้วนะคะ ยาว หก เซนติเมตร แต่โจทย์บอกว่าไก่ต้องการทำผ้ารองแก้วให้เป็นวงกลม โดยให้เส้นผ่านศูนย์กลางยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้ว สี่ เซนติเมตร ดังนั้นเราก็จะได้ว่าผ้ารองแก้ว มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว หก บวก สี่ เท่ากับ สิบ เซนติเมตร ต่อไปนะคะ เราก็จะหาความยาวรอบวงของผ้ารองแก้วนะคะ โดยเราทราบว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือ สิบ เซนติเมตร แสดงว่าผ้ารองแก้วมีรัศมียาว สิบ หาร สอง เท่ากับ ห้า เซนติเมตร ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ นะคะ ดังนั้นไก่ต้องใช้ผ้ากุ้นยาวอย่างน้อย สอง คูณพาย พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r r คือ ห้า นะคะ สอง คูณ ห้า ได้ สิบ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบ ได้เป็น สามสิบเอ็ดจุดสี่ หน่วยเป็นเซนติเมตร ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตร